เดี๋ยวแบ่งกันเอาเจ้าไปครึ่งหนึ่งยายเอาครึ่งยายก็จะอุ้ม
อุ้ยเยอะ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 
อ้าวถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เอาขึ้นมาเอาขึ้นบ้างได้ปลาอยู่ป่ะ
พูดได้ป่ะ
โอ้ ได้ปลาใหญ่เว้ย
นี่นี่นี่มาดูน้ำใหญ่
แต่หนูเอานี้ออกสิ
ครับครับครับ ปลาทับทิมทุกคน
พุ่มพุ่มพุ่ม
พวกเบิ่งปลาพวกเบิ่งปลาสีทองพุ่ม ชื่น น้ำล้นถนนทุกคน น้ำล้นถนน
สวัสดีครับน้องผมมาจับป้าครับพี่น้องครับ
จะไปจับปลาอยู่ไส
ไปจับป้าอยู่พูดครับพี่น้องครับ พี่น้อง
เข้าไปกับไผแน่นี่
ไป
โอ้
กับนายจอยครับ
โอ้พุ่มรถลุยน้ำพุ่มเห็นบ่
มูรถด้วยนะ
ให้ไปจักคน
ไป หนึ่งสองสาม สามคนครับพี่น้อง
ไปเบิ่งย่ายกสะดุ้งเนาะ
เออ
ครับหนูด้วย
ครับ
ครับผมตัว ถ้าพี่น้องไปเบิ่งยังแน่
ไปพี่น้องไปส้มน้ำครับพี่น้องครับ
น้ำแถวบ้านพุ่มหน่อยมันสิท่วมบ่
เออครับพี่น้องครับ
แต่ว่าบ้านเฮามันบ่ท่วมเนาะแต่ว่า
ครับ ครับ
เฮาขี่ไปบ่องมันท่วมเนาะ
ใช่ครับรับทราบ
เออ เราจะไปเอาปลามาทำอะไร
เอาปลามากินครับ และก็เอาปลามาปล่อยครับ
ปลามาปล่อย
วะไปปล่อยอยู่บ้านเราครับ
เออ
พี่น้อง
ถ้าจะพา
มันมีปลาอยู่สามตัวครับพี่น้อง
นี่เขามาเสร็จแถวบ้านนี่แล้วนี่
อย่าว่าว่ายังไงหนาวดิ
<laughs>
เรียกว่าหรือที่เราจะก็พอ
บ่
เอามาละ
ไปจับป้าบ่พี่น้อง ว้าว
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากลงจัง
เดี๋ยวคอยขี่ก่อนจะไปลงอยู่พุ่น
ฮะ
จะไปลงอยู่พุ่น
ก่อนครับ
น้ำทุกคน
ก็พร้อมสูงนะครับ สูงนะครับ ไปน้องแรงเลยพี่น้องครับ พี่น้อง
บอกพี่น้องให้ติ
พี่น้องต้องมีกระตัวครับพี่น้องก็ไปรับแม่หัวแม่ครับพี่น้อง
ผมขี่เคยมารับแม่บ่
เออครับพี่น้องครับ
ได้นะ ไปหอดย่าแล้วเก็บสะดุ้งท่านหอด
ใช่ครับรับทราบครับ ผมรับทราบ ว้าวว้าว ว้าว
โอ้น้ำ
รถไม่ติดมากครับพี่น้องครับ อันนี้รถไม่ติดมากทุกคน
โอ้ผลยังอยู่
อะไรอะ
ที่หัวที่หนึ่ง
ใช่ล่ะ เอา ผม
โอ้ โอ้พวกน้ำร้ายเนาะ
โอ้ยพี่ป้าพอพี่ป้ามันจับปุโคบ่พี่น้อง มันจับปุโคบ่พี่น้อง เอา
นี่แถวบ้านเนี่ยแถวอูซอไฟบูนเนาะทุกคนเนาะ
เอา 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 จอดทางไหนเรา
นี่เด้
ฮะ
ตอนนี้
เล่นน้ำได้ปะ
เล่นน้ำได้
มันที่เล่นได้ยังไง
ไปเล่นน้ำก็บ่ายที่หรอไป
บ่ได้
เล่นน้ำไหมล่ะ
บ่ได้บ่ได้แล้วมันจะตกน้ำ
ไปทางไหนอะ
ไปเบิ่งไอ้ตกปลาหุ่นเดือน
ตกน้ำไป
ไปถามยายเบิ่งยายได้ไรบ่
นี่นี่นี่มาดูน้ำใหญ่
แต่หนูเอานี้ออกสิ
ครับครับครับ
มันเย็นละมันไม่เห็นแสงแดดมันไม่ตาเลือกมันไม่ยอมลง
ไปใส่มาเบิ่งยายนี่
อืม
เห็นนะครับไอ้ อะไร อะไรเงี้ย
อยู่นู้นแหละ
นี่ป้าอีหยังเนี่ยโอ้ปลานิ่นตัวนี้
กวาดนาอู ปลานิลนั่นแหละ
ใส่แต่ปลาคอใหญ่เข้ามาหันนี่ เอาไปไว้บ่ น้องมันได้ตัวละน่าจะประมาณ8-9 ขีดมาทุกคนปลาคอปลาช่อนนั่นแหละ พุ่ม
กี้เอาไปอู้ยัง
เอาไปแล้วเดี๋ยวบอก
ไอ้แม่อู้ให้กินยังเนี่ยจะอู้กินอยู่ในเย็นเนี่ยป่าเนี่ยอู้อร่อย
นี่ บ้านคนละหลังเดี๋ยว
บ้าคนละล่างอยู่บ่
ให้แม่เดี๋ยว มายกนี่
ไปยกมาเอาทุ่งมา
มายายจอยมายก
เอาถุงมาว่ายกบ่เป็น
เอาทุ่งมาใส่ไปอู้กิน
ยกบ่เป็น
นั่นดิ
เออไปอู้กิน
ต้องถือไอ้นะคราวหนึ่ง
ครับครับ
ถ้ามันดับจอจีหมดเลย
ครับ
ฮะจะมายกสะดุ้งทุกคน
<laughs> ลงข่าวยังเพิ่งจะยกบ้านมันยังไม่ทันเข้า
อ๋อ ปลามันหลายเนี่ยทุกคนนี่ปลาหน่อยปลา
อืม
เนาะ โอ๊ตเนี่ยเอาไปปล่อยบ่
อืม
เลือกไปปล่อยบ่ครับเนี่ย
เรื่องเอาไว้ปล่อย
เดี๋ยวนี่ให้พ่ออันขอยายให้สัก2-3 ตัวนี่เอาไปปล่อยถ้าภูมิอยากได้
เออไปปล่อย
เอาไปเบิ่งบ่
เออเพิ่นอยากได้ไปเบิ่ง
เดี๋ยวแบ่งกันเอาเจ้าไปครึ่งหนึ่งยายเอาครึ่ง
ค่ะ
อุ้ยเยอะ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 
ยายก็จะอู้กิน
อุ้ย
อ้าวถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เยอะ
โอ้
ปลานิลสองปลานิลสองตัวปลานิลสองตัวพี่
หลายอยู่เลยนี่เนาะ
เอาไปปล่อยเอาของเจ้าเอาไปเจ้ายกเอาเจ้าเอา
มันขาด
เอาทาง
ไป
นั่นแหละแล้วให้เดินทางนะ
โอ้เออนี่เอาไปเบิ่งเด้อพุ่มเด้อ
เออพวกนี
นี่
่
เอาน้ำใส่หน่อยนึง
เอายกไว้เดี๋ยวยกเอาไหม
นี่แม่นำทางให้
เอาน้ำใส่
ปลานิ่นหลายเนาะทุกคนนี่ มีแต่ปลานิ่น
เอายกลงไปเดี๋ยวได้ปลานิลเดี๋ยวจะถ่ายคลิป
เดี๋ยวให้พ่ออันทำให้ดู นี่มานี่
ดูหน่อยบ่เห็นนะ
โอ้สะดุ้ง
นี่ไงนี่ไง
ไอ้สะดุ้งหนักด้วยนี่
ไม่ล่ะใส่ใส่
นี่ไง
ยายคือยกได้มั้ย
เดี๋ยวเอาไปปล่อยใส่กระมังเอา
ยายเก่งไงยาย67แล้วยายยกไหวเจ้าเพิ่งจะ 50กว่ายกไม่ไหววะ
ไอ้เกินป้าหนังป้านินบอก
หนักอยู่ด้วยทุกคนนี่
เนี่ยไปอุ
หนักอยู่เนี่ยนี่ตอนแรกคือว่ามันเบา
ได้พอถ้วยหนึ่งกี้ให้แม่ไปเนาะให้แม่อุนี่บ้านเจ้าเองใช่ไหมเออ
หนักหย่อนอยู่เลยนี่
ฮะ
ใช่ผมชวนไปประเมสิพ่อเบียป่าเนาะ
อย่าเพิ่งยกได้อีกสัก10 นาที แบ่งกัน
ออกกำลังกาย พาแม่เก็บมา
กี้ให้แม่อุอย่าง
พี่จอยหลังค่ะ
ไอ้
เออล่างกันล่ะ
แช่ล้างแช่เกลือไปทำ
ให้แม่ไปอุเดี๋ยวนี้ก็ไปแบ่งกันเอาไปอุกินกันเดี๋ยวยายก็จะไปอุนี่ให้ตาไปซื้อใบมังลักแล้วแบ่งกันคนละหน่อย
โอ้ ไปเมื่อไหร่ย้อนตายเบ่แล้วบ่แม่
บุเรียงามคือยังนี่
แม่มาให้ยายด้วยล่ะ
โอ้เขาไม่พูดเขาบอกว่าจะพาไปดูยายทำ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวจะมาแบ่งกัน
สวัสดีครับ
พักขะแยงก็มีเด้
ว้าย
ไป
อใส่พักขะแยง
คุ้มจะไปเลี้ยงบ่ บ่
เดี๋ยวให้พ่ออันตั้งไงอีก
ปลานิ่น ปลานิ่นนี่นี่ทุกคน
เดี๋ยวก็ยกก็ได้อีกเงียบๆแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้
นี่ ปลานิ่นบักล้างเลยนี่ อีปลาโอ้ปลานิ่นคน
มีแต่ปลานิลนั่นแหละใครอยากได้มาไปเลี้ยงตัวละบาทละบาทเร็ว
ให้ตาซินมาเอาเนาะ
ตัวละบาทละบาทมา
บ่โทรหาเรา
เออเก็บ
ตัวละบาทนี่เป็นทุกตัว
เดิน บ่ซื้อไว้บ่อยมันถ้ามันตัวใหญ่
เว้ยก็พอแล้ว
มันหลอดเด่นนี่มันบ่
รอ
มันรอดทุกตัวเพราะ
ตาย
เออ
ปลาเราไม่ได้ใส่ออกซิเจน
เออ
ปลาเรายกสดๆ
เออ ปลาสะดุ้งเลยทุกคน
จอยไอ้จอยไปขอกมา
ไปโคกมา
ใส่ทางไปของมาจะคือหูโอ้นั่น
ที่เดียวขอกมาพูด
ใส่
บ่แต่พวก
เออ
ใส่
มันว่าของมา
บอกพี่น้องที่คอมาอยู่ใส่
นู่นขอกมาที่ปูน
นี่ไง
เอาบอกพี่น้องถือบ้างถือบ้างถือเอาบัดนี้เอาเออเว้าบ้างบัดนี้เว้าใส่กล้อง
ขอกมาที่ปูนครับพี่น้อง
ใส่
บ่แม่น
ยกพี่น้อง
เออ
เออหันนะ
เออเว้าเบิ่งนี่
โอ้แต่พวกมันว่าของมา
พี่น้อง
ได้เราบ่เคยมาทางนี้จักเทื่อ
เนาะ ขอกมานู่นดูนู่น
ขอมาอยู่โน่นโอ้คอกมาอันนี้หมาอยู่บ่
พี่กัดจอยนะ
มีครับ
นี่แหละซอยตรงนี้แหละตรงมายานี่
ใกล้ๆนี่
โอ้ ค่อยก็ไปเกี่ยวยาแพ้ทุกวันเลยแถวทุกเนี่ยแต่วันนี้ไม่ไปเพราะน้ำมันท่วม
เออ
ก็เลยพากันมายกสนุกตรงนั้น
มาเอาอีกรอบหนึ่งทุกคน ครับ ไอ้ฝากนะ
เอา
ครับ
มันยังไม่ทันมาหรอก
พุ่มมาพุ่ม
โอ้มาดูมาดู
ไอ้ไปเลยครับ
มันไม่เห็นหรอก
อะไรอ่ะ
มาหาคอนเทนต์ธรรมศาสตร์
เพิ่นยกยอแล้วเพิ่นก็ถ่ายคอนเทนต์
เอาวางลงก่อน
มันยกสะดุ้งเพราะได้
พูดไปเบิ่งน้ำพอ
พี่อะไรพี่อะไร
ยกแล้วขึ้นเร็วๆมันถึงจะอยู่ยกช้าๆมันก็ไปหมดแล้วเอาพอได้อยู่
อุ้ยได้ปลาหน่อยเนาะ
เฮ้ยมันไม่เข้าเลยนะ
มันต้องเอาขันมาเนาะ
อันนี้ไงนี่ตักเอานี่ไง
เนี่ยตรงเท้าพี่ ตรงเท้าพี่อะ หลังพี่อะ
มาไงกระป๋องนะ
โอ้
ตักใส่เนี่ย
เอาไหมเอาไหม
ใช่หลับมาเห็นน่ะ
เอาไม่ นานๆค่อยยก
เออคุณไม่เห็นเลย
นี่ปลานิ่นตัวหนึ่งคุณอ่ะ
นี่เอาไป
ไหนเอาทำไมเนี่ย
นี่ใส่นี่
ไปเลย
นี่เอาใส่
นั่นแหละของเจ้าแหละ ป๋าเจ้ายกให้ป๋าเจ้าเอา
เดี๋ยวรอให้พ่ออันทำอีก
เอาอีกปะ
เออเดี๋ยว
เอาอีกเอาอีก
ย้อนอีกย้อนอีก
ผมจะเอาไปปล่อยบ่ผมเอาไปปล่อยเลี้ยงบ่
สงสารมัน
โอ้ย
มัน
โอ้ย คนนึงเสียเอาไปกินคนนึงเสียสงสาร
ตาถืออึ้งมา
มันกลายแต่ละบาท
ตาเลยเงินมาบ่ทันพ่อโตตาถามมา
ฮะ ยังเกาะ
อึ้งตาไปใช้ปล่อย
มันตาย
อ๋อมันตายมันไม่ตาย
ไปแล้วสงสารมันนะ
สงสารมัน
มันตายไม่ปลาลิน
ตักน้ำสีอีกนั่นตักน้ำสีอีกเอาน้ำสะอาดสะอาดเอาน้ำสะอาดสะอาด
คุณไปตักคุณ คุณไปตัก
เออเอาปองนี่ไปตักนี่
ห้วย พอดีแล้วมันขี่ออกอีพอ
อันนี้ตัก
เอา
เอา
ให้อัน
ไปตักนี่
กระป๋องนี่ไปตัก
นี้เอาไปปล่อย
มาตักมาที่ใส่
เอาน้ำใสๆเด้อ มองแน่ไม่ใสๆ เออ ตกปากท่อเด้อ
ไม่มีท่อเท่านี้ไม่มีมีแต่ท่ออยู่กับพี่เกตนู่น
เอาน้ำจุ่มเลย
โอ้เก่งเอาใสๆ
ใช่นี่
เออ เออมันถ่วมมาพ่อแล้ววันนี้
เนี่ยเดี๋ยวไปอู้กิน
เดี๋ยวมันก็เบียด
สะอาดอยู่
มันเบียดกันน่ะ
เดี๋ยวยายก็จะอู้กินต้องกดตายายกันนี้พอแล้ว
อืม
ตายหมดละ ยายเอาตายจะอู้กิน
กินเป็นไหมนี่ ปูปลา
เป็นอยู่ครับ
แบ่งให้เจ้าไปหน่อยนึง อันน่ะไปให้ทวดอู้กินให้แม่อู้กินนะกินเป็น
ให้ยาย
วางไว้วางไว้
ปะ
ไม่เจออะไร
เฮ้ยยายเอาให้เดี๋ยวสิพาไปหมู
ไปหมก
มกเอามก ใส่ใบตองก็ได้ใส่พริกใส่อะไรนะใส่ผักกระแยงใส่ใบแมงลักก็
ใบตองบ่
จะใส่ผักขะแยง
ปิ้งเลย
น้องยกบ่ยกบักน้องเฮา
ปิ้งเลย
โซ่เนี่ยโซ่เนี่ย
ลอง
เดี๋ยวอย่าพึ่งรอให้มันนานๆก่อนมันยังไม่ทัน
นี่อย่างเรื่องนี้
มันกินอาหารได้ไหมเนี่ย
ลง ต้องรอให้มันมุบมิบมุบมิบมาก่อน
ได้
โอ้นู่นมันอยู่โน่น
รอตายใจ
มันอยู่ข้างบนอยู่รอมันสัก10 นาที20 นาทีแล้วก็ยก
ไม่ล้างเท้ากัน
นั่นตัวปลาเนอะ
ครับ
ไม่เจอไปล้างเท้ากันนะ
เออล่างได้อยู่พอระวังทอเด้อตกบุ๋มเด้
เมื่อวานเต็มเลยเมื่อเช้าเอ้ยเมื่อคืนครับ
เมื่อวานเนี่ยมั้ง
เมื่อวานเต็มเลย
ยายลืมดูใจอ่ะ
ตอนนี้ไฟมันไม่มี
เอ้าทำไมเป็นแบบนั้น
เอาไม่ขึ้นเลย
มันยกไม่ขึ้น
มันหนักมันหนัก มันหนักเลย
เดี๋ยวก่อนปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวยายยกให้
แล้วเขา เอาไปลึกเอาไปลึก
เอาไปลึกเอาไปลึก
มันยกไม่เป็นหรอกมันไม่เคยทำ
อืม
ขนาดพี่ยกยังหนักเลย โอ้ยายเก่งแข็งแรงโอ้ยขี่บุ้มเห็นมาเอาพุ่มเห็นมาเอาพุ่น
เดี๋ยวยายจิบก่อน
ฮะ
มาพุ่น เขาขี่มาพุ่น ขอกมา
ไปดูหมา
โรงเรียนสอน
ว่าอย่าไปเด้อมันไกลเด้อ
ขี่ม้า
เท้า
เดี๋ยวแป๊บเดียว
รองเท้า
เพิ่มเรียนน้ำบ่
ไม่เคยยกนู่นแต่ไอ้คนโตมันยก
โอ้แม่นดอก
อืม
ก้อนหิน <laughs> ก้อนหิน เออ
โอ้โห
โอ้
ไม่มา
ไม่มา
มันยังไม่มาแป๊บนึง ไม่มันต้องแป๊บเดียวมันเพิ่งจะยาย
เอาคืนบ้างคืนบ้างได้ปลาอยู่ป่ะ
พูดได้ป่ะ
โอ้ได้ปลาใหญ่เว้ยโอ้เก่งเถอะวะ โอ้ เอาไปใส่ไปใส่ไปเร็ว โอ้
ไปแม่เจ้าไปรถไปไป
ปาด โอ้คือ ผู้เป็นอะไรมาเนี่ย ทำแบบไหนทำแบบไหน
เอา เนื้อ
โอ้ไปทำไมแล้วโอ้เก่งเถอะวะปลามันลายบ่ เดี๋ยวไกลๆหยาเด้อ
เด็กมวนมาเอาไปอีกแล้วไปช้อนอีกแล้ว
น้องถือพี่หน่อยแป๊บนึงได้ละ
ครับแป๊บนึง
ขอ ให้น้องถือให้นะทุกคน
ครับ เอาพี่
เดี๋ยวฝั่งนี้ก็ได้มันสว่าง
รถเด้อดีรถมันเด้อ
เพื่อดิตาพี่ตา
ยกแรงๆนะยกเร็วๆไม่งั้นมันโดดหนีหมด
เอาพี่เอาหนึ่งสอง
เอาเร็ว
ปึ๊บเอาพี่ลูกอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
อยู่ได้อยู่
ๆว้าว
เน่
เออได้แล้วได้แล้ว
ถังน้อย
อันจักจะใช่ทำ
ถังน้อยไหนพี่ไอ้ถังน้อยไหน
ทางน้อยอยู่ไหนแหละ
ไอ้กระป๋องน้อยไปไหนอะล่ะ
น้อยอยู่ไกลบ่
ที่ไหนแล้ววะ
ไม่เห็นเลย
ไหลน้ำแล้ววะ
ไหน
แต่
นี่เอา
ไปไหน
โอ้
ที่ตักอะ
ตัก
นี่ใส่พ้นนี่
โอ้ ปลาเยอะทุกคน
เอออันนี้ไปฟังค่ะ
ครับ
มารถมาเร็ว
ใจเพิ่นไปดิ
รถมาแล้วพุ่ม
วิธียกสะดุ้ง
มันต้องยกเร็วๆ
ยกเร็วกว่านี้เนาะ
อ๋อลูกขยับที่คนนี้ ลอง
ปลาให้แกเอาที่บอกว่ามันสวยให้น้องไปเลี้ยง
ยกสะดุ้ง
เลี้ยง
พี่มาสอนพี่
ยายยกแต่กี่โมงครับ
ยายเพิ่งจะมาเล่นสักแป๊บเดียวสัก
บ่าย
บ่ายสามบ่ายสี่นี่เอง
โอ้บ่ายสามบ่ายสี่
ถ้ามาตั้งแต่เช้าได้เยอะแยะ ตอนเช้าได้ไปคุทั่งก็ไปใส่บ่อปลาขาไปแล้ว
พี่เลี้ยงเลยพี่นี่ประกัดป่า
ปลาเลย
ประกัดป่าพี่
อ๋อประกัด
ประกัดป่า
ประกัดไทย
เอาไปเลี้ยงเลยพี่
ประกัดป่า
เลี้ยงเลยพี่ฮะผมใส่ให้
นุ่นเอาไปปล่อยให้ตัวเล็ก โอ้พุ่มได้อยู่ป่ะพุ่ม ได้อยู่ป่ะ ได้ไหม ฮะ
ไม่ได้
อะไรก้อนหินโอ้ มากเดี๋ยวกับน้ำนี่
ขูดไปขาดไหมเนาะ
อย่าขูดอย่าขูดเด้อ
ไม่ได้
มาเอาในคุไปเลย เอาในคุไปช้อนเนี่ย
ปลาทับทิมทุกคน
พุ่ม
พุ่มมาเบิ่งปลาพุ่มมาเบิ่งปลาสีทองพุ่ม
มันไปแล้ว
ไปละตักเลยครับ
เอาไปเลี้ยงเด้อ
โอ้ปลาเขาเลี้ยงไงปลาหลุดเลยนี่ โอ้
ถ้าเจ้ายกก็ไม่ได้กินหรอก เจ้าว่ามันหนัก
ยกไปทันมัน
เจ้าไม่แข็งแรง
มาแม่
ยกสะดุ้งก็ต้องมีจังหวะเลยทุกคนต้องมีจังหวะเนาะ
โอ้มันเห็นอีหลีเนาะอันเนาะมันออกเลย
มันออกกันนี่
เจ้ามีสระเอาไปเลี้ยงเนอะเดี๋ยวตัวนี่
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับยายด้วยสวัสดีครับ
ถ้าอยากได้ก็มายกเอานะ
ค่ะ เดี๋ยวให้เขามายก
เอาอย่างนี้
เอาไว้ตรง
ไป ไปพี่ไปส่งกันไหมพี่ถ่ายให้ด้วยข้างหน้าข้างหน้า
ไปทางไหนกัน
เนี่ยนะเดี๋ยวน้ำดูนะครับอย่างงูฝั่งเนี้ยฝั่งซ้าย
เออไอ้งูน้ำไอ้งูไอ้วะ
ไป
ไป ฮะ
สางมัน
เริ่มกัดตาแบบเดียว
มันมาตายหรอกมันตัวไงนะมันติดกอดถูกตัว มันติดกอดถูกตัว
ไหนงูตรงไหน
พี่หันเนี่ยหันเนี่ยพี่หันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มือน้ำ
น่ะ แล้วพี่น่ะน่ะ โอ้ย
น้ำเยอะ บรรยากาศ
ชื่น
น้ำล้น น้ำล้นถนนทุกคน น้ำล้นถนน
เอาหัวมา
ฮะเอ๊ะพี่น้องกล่องไทยๆนะ
ถ่ายคลิปแล้ว
โอ้ ตรงนี้แหละ
ครับโอเคครับ
ไปขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเลย
ขอบคุณครับ
ครับ
บ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันพาน้องภูมิมาเล่นด้วย
ผมก็ว่า
สวัสดีพี่น้องพี่น้องครับบอกพี่น้องในเท่าไหร่ไอ้ปลายังไงผู้ โอ้ทางเจอมาสิเมตรเราบ่อื้อกันแล้ว
แล้วเจอแล้วว่าถังตกนะ
เออ
โอ้ยจะเป็นห่วงถังเพิ่นเนี่ยนี่ คนทุกคนน้ำมันหล่นให้หน้านั่นแหละ
เรียกว่าภาคไปปลาบัวหลายคน
ป้าบัวฟังคุณหลังบิ๊กซี่วลินเนี่ยเลิกกูนี่บ่ครับ
หลายคนจะบ่กล้าไป
ว่ามันน้ำมันเลิกโคตร
แม่น้ำมันเลิก
ว่าสามนี้บ่เลิกแค่ผมมาอยู่
นี่มันเลิกกว่าตัวนี้ เพราะว่า
ไปกลับบ้านเราภูมิ